สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเดรสผ้าซิลชีฟองนะคะ เป็นงานรวม ญี่ปุ่นล็อต IT USA ล็อต IT นะคะ 45 โล ราคา 9,000 บาทค่ะจำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ 180-200 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ 45 บาทจ้า
ใช่ค่ะ ต้นทุน 45 บาทเป็นผ้าซิลชีฟองเป็นงานเดรสสวยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจะเหมาะกับช่วงนี้เลย ลูกค้าจะเหมาะกับช่วงฤดูร้อนเราเลย
ใช่แล้ว
เป็นผ้าที่ใส่ง่ายใส่สบายมากๆนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า ลูกค้าจ๋าตัวนี้ H&M นะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน 45 บาทโดยประมาณการนะ
ค่ะ
อยู่ในนี้นะคะเป็นผ้าซิลผ้าชีฟองผ้าแบบลูกค้าจ๋าแขนสั้นมีมา
ค่ะ
แขนยาวมีมาจากสายเดียวคล้องคอเกาะอกนะคะมีคละมาหมดเลยนะคะ
มีค่ะ มีมาค่ะ ใช่ค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายแฟชั่นผู้หญิงอยู่แล้วแนะนำเลยค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้
ค่ะ
9,500 บาทเท่านั้น
จ้า
ต้นทุนต่อตัวค่ะลูกค้าจ๋า45 บาท ลูกค้าจ๋าถ้าเป็นเดทออกงานเดทสวยๆแบบนี้
ค่ะ
เอาไปขาย 200 เอาไปขาย 250 หรือว่าลูกค้าที่แบบว่ามีให้เช่านะคะ
ได้ ได้
ลูกค้าจ๋าเปิดร้านให้เช่าชุด
จ้ะ
เอาไปให้เช่าก็ได้นะคะ
ค่ะ ได้เลยใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงสุดท้ายของวันนี้กันด้วย รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานชุดเดรสนะ
ค่ะอุ้ยปักค่ะ
ชุดเดรสของคุณผู้หญิงค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ราคา 9,000 บาท สินค้าเป็นงานมือสองคัดเกรด B ของทางบัคเรานะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ประมาณการ 5-20% นะคะ
9,000 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าฟังไม่ผิดค่ะ
จ้า
กระสอบนี้ 9,000 บาท 45 กิโลไปเลย
ค่ะ
คุ้มๆยั่วๆไปเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าผ้าเป็นผ้าชีฟองผ้าแบบว่าเป็นซีทูแบบนี้ก็มีมาลูกค้าจ๋า
จ้า ใช่ค่ะ
แนะนำเลย เป็นเดทออกงานก็ได้ เป็นเดทใส่ทำงานก็ได้ เป็นเดทใส่ลำลองอยู่บ้านก็ได้ ลูกค้าจ๋า เอาไป mix and match ได้เลยนะคะ อุ๊ยอันนี้สวยนะ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ทรงของเขาอะทรงแบบว่าเก๋ๆเลย
สวยนะ ใช่แล
ลูกค้าจะแนะนำนะคะ
้วนะคะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะความสั้นมีมา
มีค่ะ
ความยาวมีมา ลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีก็มีคละมาอยู่ในนี้นะคะ
ค่ะ
ถามหาสีพื้นมีมาค่ะ ถามหาลวดลายมีมาค่ะ ลูกค้าจ๋าแฟชั่นคละแบบอยู่ในนี้เลย ตัวนี้เป็นฟอลเลอร์ลายดอกด้านหน้าเป็นสายเดี่ยวแล้วเขาแบบว่าแหวกด้วยนะ
ค่ะ ป๊าด
แต่ด้านหลังลูกค้า
อุ้ยสวยอะพี่นาง
โชว์แบบนี้มาเลยอ่ะ
ค่ะ
สวยนะ ไปทะเลค่ะ
ได้
เนาะไปทะเลช่วงนี้ได้เลย
ใส่คู่กันได้เลยนะ แต่ของมินแอบเซ็กซี่ข้างหลังค่ะลูกค้าจ๋า
ของพี่ก็เหมือนกัน โชว์หลังเหมือนกันใช
ว้าวเว้าหลังของพี่นางเว้าหลังขอ่งมินนี่เปิดเลยค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ใส่แบบว่าเป็นเหมือนแบบอะไรนะ เป็นบาร์ปีกนกเนาะ
อ่ะได
ข้างหน้าได้เลยลูกค้าจ๋าสวยๆเยอะๆเลยแฟชั่นมีอยู่ในนี้ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว
้ จ้า
45 บาท
ค่ะ
บางตัวนะคะ ลูกค้าจะ up ทำราคาได้ บางตัวอาจจะ up ทำราคาได้ไม่สูงมากนะคะ
ใช่แล้ว
ลูกค้าจะ up เป็นคล้องคอแบบนี้ค่ะลูกค้าจะใส่ไปทะเล
ว้า ได้เลย
ใส่ไปปาร์ตี้กลางคืนนะคะใส่ไปกินเลี้ยง
ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน
ลูกค้าจ๋าแล้วก็ถ้าเป็นแบบว่าสาวๆท่านไหนที่แบบว่าทำที่ทำงาน
ค่ะ
มีผู้หญิงเยอะเนาะเอาไปหารกันใส่ก็ได้นะ
ได้เหมือนกันค่ะ ลูกค้าจ๋ากลุ่มออฟฟิศนะคะลูกค้าจ๋าได้เหมือนกันนะ
ได้
เป็นงานชุดเดรสของคุณผู้หญิงเราลูกค้า
ค่ะ
เรื่องไซส์มีคละมาให้อยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าสุดคุ้มอ่ะใครที่แบบว่าไม่อยากจับ match ชุดนะคะ ลูกค้าใส่ชุดเดรสตัวเดียวจบเลยนะ
ค่ะ
ลูกค้าวันนี้แบบว่าไม่รู้จะใส่ match คู่กับอะไรนะคะ ลูกค้าจ๋าเดรสช่วยได้นะคะลูกค้าจ๋าเพ่ราะว่าตัวเดียวจบเลยนะคะลูกค้า
ค่ะ ใช ตัวเดียวจบเลย ลูกค้าจ๋าไม่ต้องหาเสื้อมา match ไม่ต้องหากางเกงมา
ใช่แล้ว
match ค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ แล้วเดรสของเขาหลากหลายแบบนะลูกค้าได้ทั้งแบบเซ็กซี่ก็มีมานะคะลูกค้าจ๋าเรี้ยบร้อยก็มีมา
ค่ะ มีค่ะเรียบร อย ค่ะมินิมอล
ก็มีมานะคะลูกค้าโอ้
ลูกค้าจ๋าอ่ะเป็นเกาะอกพี่นาง
ค่ะ
เป็นเกาะอกก็มีอยู่ในนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าแขนสั้นแขนยาวเกาะอกสายเดี่ยวปาดไหล่เว้าแขนนะคะลูกค้าจ๋ามีมาอยู่ในนี้เลย
ค่ะ ใช่แล้ว
แนะ นำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า45 บาทโดยประมาณการนะ ต้นทุน 45 บาทโดยประมาณการ ลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ คัดแยกทำราคาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถนำไปคัดแยกทำราคาขายได้ บางตัวที่เป็นแบรนด์ยี่ห้อ ลูกค้าก็สามารถอัพทำราคาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือบางตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่มีแบรนด์ยี่ห้อ แต่ว่าทรงแฟชั่นได้นะคะลูกค้าก็สามารถทำราคาได้เช่นเดียวกันนะคะ
ได้ ใช่ค่ะ คุ้มๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจะสายรุ่นเองสายเปิดเองรับเป็นกระสอบใหม่ได้
ได้ค่ะ
แต่ถ้าชอบรีวิวรับเป็นกระสอบรีวิวได้ค่ะลูกค้าจ๋าหรือลูกค้าที่อยู่ใกล้เคียงกับบัคเราอยากดูสินค้าจริงก่อนตัดสินใจซื้อค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
เข้ามาดูได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าบัคของเราเปิดให้บริการทุกวัน9โมงเช้าถึง5โมงเย็นไปเลย
ค่ะ
วันหยุดเราไม่มีนะลูกค้าจ๋าช่วงนี้เราเปิดให้บริการทุกวัน วันอาทิตย์ก็เข้ามาได้
ใช่ค่ะ
วันแรงงานก็เข้ามาได้นะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าจริงที่บริษัทได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะลูกค้าสะดวกเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ
หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามา เรามีเป็นระบบจัดส่งค่ะ ใช้เป็นขนส่งเอกชนค่ะ จัดส่งสินค้าให้ลูกค้านะได้ทั่วทุกจังหวัดเลยนะ
ค่ะ
เหนือตกออกใต้นะคะอีสานได้หมดเลย
ได้
ลูกค้าจ๋าไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนเราก็จัดส่งได้
ค่ะ
แม้แต่ฝั่งนะคะ เพื่อนบ้านเราก็จัดส่งได้นะคะ
อุ้ยได้ค่ะ ใช่ค่ะต่างประเทศเราก็จัดส่งได้ค่ะลูกค้าจ๋าอยู่เมียนมาอยู่สปป.ลาวค่ะลูกค้าจ๋าอยู่อะไรนะฟิลิปปินส์อยู่ออสเตรเลียค่ะลูกค้าจ๋าหรืออยู่แบบว่าไกลๆกว่านี้เราก็จะส่งได้นะแค่ให้ลูกค้าแจ้งมาว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราจะส่งให้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
อันนี้คาเวนคายพี่นาง
อันแนะนำ ป๊าดบานาน่าค่ะตัวนี้
ปาดคาเวนคายอุ้ยตัวนี้เซ็กซี่มากเลยจองได้ไหม
จองได้ไหม
จองได้ไหมจะใส่ไปทะเล
ได้ 9,000 บาทค่ะมิ้นค่ะ จองได้เลย 9,000 บาทค่ะ
9,000 บาทนะคะลูกค้าจะเอาไป up ทำราคาได้ยิ่งถ้าเป็นงาน้แบรนด์นะลูกค้าจะเอาไป
ใช่ค่ะ ได ค่ะ
up ทำราคาได้เลยเป็นงานแบรนด์ขายอีกราคาหนึ่งงานไม่แบรนด์ขายอีกราคาหนึ่งได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้า
อ่ะสีเขียวเหนียวซับไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าความสั้นความยาวมีคละมานะ สายเดี่ยวคล้องคอปาดไหล่ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าโชว์หลังค่ะ ลูกค้ามีคละมาให้หมดเลย
ค่ะ
สีพื้นลายดอกนะคะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่ามีคละแฟชั่นอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ
ค่ะ ป๊าด เป็นสายเดี่ยวแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเลย 9,000 บาทเท่านั้นค่ะกระสอบนี้ได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนหยิบไปชิ้น2ชิ้นไม่มีค่ะลูกค้าจะได้ครบแน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อุ๊ยอันนี้น่ารักจังเลยเดี๋ยวนะมินหาทาง
อะไรคะ อันนี้หาทางเข้าไม่อ๋อ
เขาก่อน อันน
เขาผูก
ี้ อุ๊ยพี่นางได้แล้วอุ๊ย
ได้ยังคะ ได้ยังคะ
สวยจังเลยเซ็กซี่ด้วยนะข้างหลังเป็นหนวดซีทูเลย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสวยๆเลย
ป้า
อันนี้ใส่ออกงานได้นะ
สี ได้เลยค่ะ
ไปกาลาดินเนอร์ได้
ไปไหนนะคะ
ไปกาลาดินเนอร์
กาล่าดินเนอร์ ถ้าไม่ gala dinner แล้วคะ
ไปแบบว่าไปเป็นเพื่อนเจ้าสาว
ได้เหมือนกัน
ได้ไปงานบวชก็ได้นะพี่นางไปถืออะไรนะไปถือหมอน
ได้ ไปถือหมอน บอเป็นเด่นรถแฮค่ะไปเต้นนะห้านค่ะ
ใช่ ไปเต้นรถแห่ ไปเต้นรถแห่ได้นะคะลูกค้าจ๋า
รุ่นนี้ไม่ถือหมอนค่ะตัวนี้โอนาวีค่ะ ลายดอกมาเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าอุ้ยชอบตัวนี้อ่ะ สีได้ แล้วลายดอกป้า ลูกค้าใครไม่เกิดแต่ว่าหนูเกิดเด้อ ตัวนี้ตัวเดียวจบเลย ลูกค้าจ๋าสีสวยมาก ลูกค้าจ๋าอุ้ยชอบตัวนี้เด้อ สดมากลูกค้าสีนี่คือมองเห็นจากระยะ 800 เมตรเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะกระสอบนี้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ CF เข้ามาได้เลย ได้ตามรีวิวนี้เลยค่ะ ลูกค้าได้ตามรีวิวนี้เลยในราคา 9,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการนะคะ 45 บาทโดยประมาณการจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะลูกค้าจ๋าสนใจนะ สามารถCF เข้ามาได้นะคะ หรือว่า CF ย้อนหลังก็ได้ หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ Forever ค่ะ เรื่องแบรนด์ยี่ห้อของเขามีคละมาให้ลูกค้าจ๋าบางตัวอาจจะเป็นแบรนด์ทางฝั่งบ้านเขานะคะ ลูกค้าจ๋าหรือบางตัวอาจจะเป็นแบรนด์เฉพาะของตัวเสื้อเลยก็ได้นะคะ อยู่ในนี้ถามหาอะไรมีมาคละมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกาะอกสายเดี่ยวคล้องคออุ้ยตัวนี้เกาะอกสวยมาก
อุ้ยสวยจัง
ตัวนี้ออกงานได้เลยนะมีป้ายห้อยแบบนี้ติดมาด้วย
อุ้ยสวยด้วย เป็นอะไรนะเขาเล่นสีแล้วไล่สี
เขาเล่น ไล่สี
สวยอะพี่นาง
สวยอะ ชอบตัวนี้ตัวนี้ก็สวยนะลูกค้าจ๊ะ
สวยได้เลย
สวยแบบว่าลูกค้าเอาไปใส่หุ่นเนาะใส่หุ่นใส่ไม้แขวน
ค่ะ
ลูกค้าจะเห็นทรงที่แน่ชัดเลยเพราะบาง่ทีที่หยิบขึ้นมาอาจจะเห็นทรงไม่ชัดนะคะลูกค้าจะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
แนะนำลูกค้าไปใส่หุ่นหรือว่าใส่ไม้แขวนก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าแบบว่าไซส์ใส่ด้วยกันได้เนาะเป็นหุ่นเองก็ได้นะ
ได้ค่ะ จ้ะ
ลูกค้าจะเป็นนางแบบเองก็ได้นะคะอ่ะเป็นสาย้เดี่ยวค่ะ
ใช่แล ว
ลูกค้าจ๋าเป็นสายเดี่ยวเป็น แขนสั้นแขนยาวนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีมาอยู่ในนี้คัดแยกทำราคาได้ที่หลากหลายเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าสายเดี่ยวขายอีกราคาหนึ่งค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเกาะอกขายอีกราคาหนึ่งได้นะคะอุ๊ยอันนี้เซ็กซี่จัง
ใช่แล้วค่ะ อันไหนคะอุ้ยโชว์หลังอีกแล้ว
อันเนี้ย โชว์หลังลูกค้าจ๋า
โชว์หลังอีกแล้ว
อันนี้อาจจะเห็นทรงไม่ชัดเนาะอันนี้ต้องให้ลูกค้าไปใส่หุ่นหรือว่าไปลองอีกทีหนึ่งนะคะ
ป้าอันนี้ลาย ใช่ ค่ะ อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้ขออนุญาตรีวิวประมาณการคร่าวๆนะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถ CF ย้อนหลังได้นะคะสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ ลูกค้าเป็นงานชุดเดรสผู้หญิงนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมนะคะ ญี่ปุ่นล็อต IT USA ล็อต IT นะคะ สินค้าเป็นงานเกรด B 45 โล ราคา 9,000 บาทนะคะจำนวนตัวประมาณการอยู่ที่ 180-200 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ 45 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีก 2 ช่องทาง คือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ